うーん、うわ
อืมเช้าเหรอเนี่ยเหมือนยังนอนไม่เต็มอิ่มเลย
もう朝か。
เมื่อคืนเหนื่อยชะมัด
まだ眠たいぞ。
เอ่อตอนเช้าลาดีกว่า
昨日、あれ、
เดี๋ยวนะ
待った。
ตรงนั้น อย่าบอกนะว่าเป็น
そこにあるのってリネのカードだ。
การของลีเน่นี่นะ ไม่ได้ติดต่อเขามานานแล้วแฮะ
何が書いてあるんだろう。
ไหนดูซิว่าเขียนอะไรว่าง
きっとまだ知らないよね。
พวกเธอได้ยังไม่รู้สินะ ว่าวันนี้ วันตามเป็นวันอาธยาอัธยาศัยที่เดือนหนึ่งจะมีหนึ่งครั้งน่ะ
今日は月に一度の自由日なんだ。
เป็นวันที่ทุกคนจะไม่ต้องทำงานเป็นโอกาสที่ดีจะลงมือตรวจสอบเลยล่ะ
だからみんな働ずっと連絡してなかったけど、
พวกเราไม่ติดต่อกันมาตั้งนาน ไม่รู้ว่าทางฝั่งเธอจะมีความก้าวหน้าอะไรบ้างไหมก่อนมื้อเที่ยงมาเจอกันตรง
そっちは何か進展あったかい？
ที่เดิมในโซนโรงอาหารนะ
昼食の前に生産エリアのいつも、おお、ラ
ฉันมีข่าวกรองใหม่ โอ้
ッキー。
โชคดีนะเนี่ย
今日はもともと休みだった。
ที่แท้วันนี้ก็เป็นวันหยุดนี่เอง
それに
ดูท่าการตรวจสอบของทางฝั่งนี้เนี่ยจะลืมนะ
リネも調査がうまくいってるらしいぞ。
จะราบรื่นอยู่นะ ไม่รู้ว่าเขาเจออะไรบ้าง
一体どんな待ち合わせの時間までまだあるし、
อีกสักพัก กว่าจะถึงเวลานัดแฮะพวกเราคุยกันที่นี่กันก่อนแล้วกัน
ここの人たちにもう少し話を聞いてみ。お、
เฮ้ยดูสิตรงนั้นมีคนนั่งคุยกันอยู่ด้วยพวกเราลองไปฟังกันเถอะ
あそこでおしゃべりしてる人たちがいるぞ。近くに行って。
俺に言わせりゃ
ถ้าฉันพูดนะ
上の連中はみんな貴族みたいに気取ってやがる。
คนข้างบนถือตน ว่าเป็นชนชั้นสูงแล้วหรอมั้ง
俺たち野良犬のことなんて
ใครยังมาดำดู
誰も気にしちゃいないだろ。
ใครยังจะมาดำด้วยดูดำดูดีหมาเล่ร่อนอย่างพวกเราอีกเหรอ
待て待て、
เน่เน่เน่
私は野良犬じゃないぞ。
ฉันไม่ได้เป็นหมาเล่ร่อนด้วยหรอกนะอย่าพูดแทนฉันซีซัวเซ่
私まで一緒にしないで。
そう慌てて否定すんなって。
ไม่ต้องรีบกันตัวเองหรอกนะ
ここに入ったからにはみんな同じなんだからよ。
ยังไงมานี่แล้วทุกคนก็เหมือนกันหมดนั่นแหละจะบอกว่าถึงจะบำเพ็ญประโยชน์จนได้รับการปล่อยตัวแล้ว
刑期を終えてここを離れてもろくな暮らしはできないって聞いたぜ。
ออกจากที่นี่ก็ไม่มีที่ให้ไปอยู่ดี คนที่เคยติดคุก
臭い飯を食ってきた連中が。
จะเหมือนเดิมได้ยังไงกันล่ะ
私は信じないからな。
ฉันไม่เชื่อหรอกนะ
いっそ
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีน้ำมหาศาลท่วมโลกทั้งใบก็คงดี
この世界がいつか洪水に飲まれて全員一からやり直すことになったらいいのに。
ทุกคนจะได้เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่แรกกันหมด
おいおい、
เฮ้ยพูดบ้าเลยนะ
突拍子もないことを言うな。
เธอจะมีครอบครัวอยู่ข้างนอกอีกนะหุบปากผาส่วนแกไปเลย
それに、外にはいいか、
ไฟดีนะด้านบนนะอาจจะไม่ดีเดอะไรก็จริงแต่ที่นี่ก็ใช่ว่าจะอยู่ต่อ
確かに上は良くないところだ。けど、ずっとここにいられないわけでもない。
ไม่ได้สักหน่อย ฉันนี่บอกว่าถึงจะบำเพ็ญประโยชน์จนครบกำหนดปล่อยตัวก็ยังสามารถทำงานต่อได้นะ
聞いた話によると、刑期を終えても、ここで働けるらしい。
นี่ก็เป็นทางออกที่ดีเหมือนกันไม่ใช่หรือไง
水の上の世界とはおさらばってわけさ。
พวกอยู่ด้านบนน้ำ ทั้งหมดก็ตายไปให้หมดนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> ฮ่าฮ่า
たく、
แกไปเอาความมั่นใจมาจากไหนกันเนี่ย
その自信はどっから湧いてくるんだ。
ทำไมคนอื่นถึงจ้างงานแกด้วยล่ะแกไม่เห็นจะถนัดอะไรสักอย่าง
そもそもお前みたい。
うーん。こいつら、
ดูท่าไอ้พวกนี้จะไม่ค่อยพอใจโลกบนน้ำมาเท่าไหร่นะ
水の上の世界にかなり不満。そういえば、
จะไปแล้วตอนอยู่บนดิน
水の上、水の下って言い方、
ฉันไม่เคยเห็นการได้ยินว่าเหนือน้ำหรือใต้น้ำมาก่อนเลย
地上じゃ聞かなかったよな。
เหมือนจะมีแต่พวกนักโทษในป้อมปราการเมโลปิเดที่เรียกกันแบบนี้สินะ
メロピデ要塞の囚人しか使わない言葉なのかな。
เหมือนจะเป็นแบบนั้นนะ
それもそうだな。
ก็จริงแหละนะ
お、あそこにも人がいるぞ。
อ๋อตรงนั้นมีอีกกลุ่มคนหนึ่งนะเราไปลองไปฟังดูกันเถอะ
近づいて聞いてみよ。
だから、そういうことはもともと。
ก็บอกแล้วไงว่าเรื่องแบบนั้นน่ะ เฮ้ยเธอเป็นใครน่ะ
待った。君たち誰だ？
ทำไมจู่ถึงเข้ามาแบบนี้
急に。
わあ、ごめん。
อ่าโทษทีโทษทีพอดีว่าเห็นกำลังคุยเรื่องที่บอกใครไม่ได้งั้นเหรอ
もしかして人に聞かれちゃま。
なんだ。
อะไรเนี่ย
<laughs> ただの慣れ慣れしいやつか。
ไปพวกที่มาตีสนิทเหรอเนี่ย
おい、
เอออย่าทำเหมือนไม่ไม่ถือสา
こいつらが加わってもいいみたいな雰囲気を出すなって。
ที่สองคนนี้เข้ามาร่วมวงเซ่เฮ้อ
ふん、
เอาเถอะพวกเธอโชคดีไปนะ
まあいい。別に慣れ慣れしいやつは嫌いじゃない。
ที่พวกเราไม่ได้รังเกียจพวกมาตีสนิทนะ
よかったな。
พี่ชายทั้งสองคนเป็นคนดีจัง
<laughs> クスト、聞いたか？
เอ้ยคุสโตนายยินไหมพวกเราเป็นคนดีกันนะ
俺たちがいい人だってよ。
で、その顔から察するに
ดูสีหน้าพวกเธอแล้วอยากจะมาสืบข่าวคราวแล้วสิ
何か聞きたい情報でもあるのか？
ก่อนหน้านั้นบังเอิญได้ยังไงนะ
おっと、だがその前に僕は君たち
ฉันรู้จักพวกเธอสองคนน่ะ
え、
เอ๊ะพวกเราดังขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
オイラたちって。
あの公爵が直々に案内を買って出る人なんてそういないからな。
คนที่ท่านอายุคนนั้นพาทัวร์ด้วยตัวเองมีไม่เยอะหรอกนะ ทุกคนเคยได้ยินมาบ้างไม่มากก็น้อยได้ยินว่า
ここにいる奴らはみんな多かれ少なかれ情報を集めてた。
พวกเธอทำผิดมาเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
それで
ก็ผิดพลาดกันหน่อยนี่นะ
君たちは何をや。
ちょっとしたミスか。
ผิดพลาดกันนิดหน่อย
<laughs> 気に入ったよ、
ฉันชอบวิธีการพูดของเธอนะ
その言い方。
เห็นไหมคนที่สภาพจิตใจแข็งแกร่งย่อมเข้าร่วมกับพวกเราได้ตลอดแล้วล่ะ
このグループはポジティブなやつをいつでも歓迎してる。君たちは他のやつらと違うよ。
ไม่เหมือนกับใครบางคนหรอกนะ
グループ？
กลุ่มเหรอ
僕はクスト、
ฉันชื่อคุสโต
こいつはラベリューヌ。
ส่วนนี่ชื่อลาเวรุน
人は僕らのことを
คนทั่วไปเรียกพวกเราว่า
ボムブラザーズと呼ぶ。
พี่น้องคู่หูระเบิด
ああ、もちろんこれは爆弾をいじるのが好きって意味ではなく、僕らの情報がいつも爆発するようなものだからだ。
อ๋อแน่นอนพวกเราไม่ใช่พวกเล่นระเบิดของจริงหรอกนะแต่มันไม่หมายความว่าข่าวๆพวกเรามักจะรุนแรงดุจระเบิดนะ
ただのゴシップをそれっぽく言ってるだけだろ。
แค่คุยกันเรื่องข่าววงในไม่ใช่หรือไงพูดซ้ำไม่ พูดซ้ำฟังดูดีเลย
それは違う。
ผิดแล้วผิดแล้ว
情報を知ることでここでの生活はより良くなるからな。
การเข้าใจข่าวกรองทำให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้นะ เช่นใครกับใครเป็นพวกเดียวกัน
例えば誰と誰が手を組んでいて、誰々にはどんな噂があるのか。
ข่าวใครเคยมีข่าวลือมาบ้าง ใครไม่เข้าพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกเธออยากรู้เหรอ
それから群れに馴染めていないやつのことも。ふふん、
ได้โปรดบอกพวกเราด้วยนะ
知りたく。まあ待て、
เอาเถอะ พวกที่เป็นข่าวกรองที่ขายได้เงินทั้งนั้นเลยนะแล้วพวกเธอต้องพิสูจน์ตัวเองว่ามีค่าพอให้ฉันแบ่งข่าวให้เซ่
これはどれも金になる情報だ。僕の情報をシェアするにふさわしい。
クストはこういうやつでな。
กูโซ่แบบนี้แหละนะ
何かうまいこと言って証明してくれ。
พูดอะไรดีๆมาหลอกเขาหน่อยก็พอแล้วล่ะ
サービス職のことを言え。
อาหารสวัสดิการ
それで大丈夫だから。
อาหารสวัสดิการ ช่วงนี้เพิ่งได้กินอาหารสวัสดิการที่สุดยอดมาน่ะ
そうそう、
ใช่มื้อที่กินเมื่อวานก็สุดยอดไปเลย
昨日のあれは特に良かったよな。
พอนี้ตอนนี้นึกถึงแล้วก็ยังเหมือนได้รสชาติอยู่เลยล่ะ
今思い出しても。
おお、
งั้นเหรอ
そうか。
จะบอกให้ก็ได้อาหารสวัสดิการช่วงนี้เป็นฝีมือของฉันด้วยบางส่วนนี่นะ
実を言うと、ここ最近のサービス職は僕のおかげでもあるんだ。
ฉันช่วยงานในครัวอยู่ครึ่งเดือนเชียวนะ
何しろ。
おお！
อ๋อ
ってことは、
แต่ความว่านายเป็นคนทำสเต็กแสนอร่อยพวกนั้นเลยหมดเลยเหรอ
あのめちゃっこうまいステーキもお前が作ったのか？
สุดยอดไปเลย อย่าบอกว่าเป็นเชฟระดับมืออาชีพนะ
すごいぞ！
<laughs> その通り。
ใช่ฉันนี่แล้วล่ะเชฟมืออาชีพเมื่อก่อนเคยไปเรียนฝีมือ
僕はプロでね、以前料理を学んでいたことがある。
เชฟมาโดยเฉพาะด้วย
うん、
ช่วยไม่ได้นะ
ここまで言われたら仕方ない。
ในเมื่อพวกเธอชอบอาหารที่ฉันทำ
僕の作った料理が好きだというのなら、
ก็ถือว่าเป็นคนในวงการเดียวกันสักครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะ
君たちはもう半分同志。
ฟังให้ดีล่ะ ข่าวคราวต่อจากนี้
いいか、
ช่วยให้เธอเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของป้อมปราการเมโลปิเด
これから言う情報はメロピデ要塞の現状を見極
พี่ชายชื่อว่าลาเบลูนกำลังขยิบตาให้ฉันพออ่านปากเขาแล้วอย่ากโกรธเขาเลยเขาเป็นคนดี
メロピデ要塞内部の勢力は実に入り組んでる。
ขั้วอำนาจในป้อมปราการเมโลปิเดซับซ้อนมากส่วนมาก
ここで起こることは基本的に水の上の奴らも干渉しない。
คนที่นี่จะไม่มีพวกเหนือน้ำมาคอยกำกับควบคุมอะไรหรอก
みんな野良犬みたいなもんさ。
ทุกคนอยู่ที่นี่เหมือนหมาเร่ร่อนกันทั้งนั้นแหละ
そして最も怒らせてはいけない人物が
คนที่ล่วงเกินไม่ได้ที่สุดก็คือจะเป็นดยุครอสลีย์
公爵リオセスリ。まあ君たちはもう会っているな。
ข่าวเข้าหูเขาไวกว่าที่พวกเธอคิดอีกนะจะบอกให้
彼は君が思っている以上に情報に精通してる。
หลายๆครั้งเขาก็ไม่สนไม่แคร์เป็นเพราะเขา
彼が相手をしないとき、その大半はあえて見過ごしているだけで、
เป็นเพราะแค่เขาไม่อยากมาดูให้ ใครไม่อยากมาดูเฉยๆหรอก
何も知らないわけじゃない。
公爵に認められたやつは
คนโปรดของดยุคแม้แต
医務室に行く時も優遇されるほどだ。
่ไปหาหมอที่ห้องพยาบาลก็ยังได้รับการดูแลเป็นพิเศษเลยล่ะ
ああ、それってジュリエのことだろ。
ก็เจ้าคนที่ชื่อว่า
気に食わないやつだよ、まったく。
จูเร
あんなにしょっちゅう医務室に行くなんておかしくないか。
นั่นไม่ใช่เรื่องไง ฉันไม่อยากจะรู้ว่าหมอนั่นมีดีอะไรเลยไม่ว่าแต่วิ่งโล่ไปห้องพยาบาลไม่ปกติหรือไง
多分仮病を使って労働をサボってるんだと思うぜ。
ถ้าให้ฉันพูดนะ ก็คงแกล้งป่วยไปโดดงานมากกว่า
ジュリエはここに来る前、fontaine 科学院の優れた人材だったんだ。
แต่นายก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนที่มาที่นี่ จูรีจะเป็นคนใหญ่คนโตในศูนย์วิทยาศาสตร์ fontaine น่ะ
天に昇れるやつだろうと、
แค่ที่ไหนล่ะ
重力に逆らえるやつだろうと、
ว่าเขาจะลอยได้หรือต้านแรงโน้มถ่วงได้
メロピデ要塞に来たからには囚われの身でしかないってのに。
ยังไงมาป้องกันเมโลปิเดก็เป็นนักโทษระดับล่างเหมือนกันนั่นแหละ อย่างนี้นี่เอง จากที่คุสโตไอคุสโตบอก ก็คือพูดเอ่อคนที่ชื่อว่าจูเรเขาเข้าเข้าออกห้องพยาบาลบ่อยๆนะจำได้จำไว้แล้วล่ะ
そういえば、この間ジュリエとルールビが一緒に廊下を歩いてるところを見た。どうやら図書館で言い合いになって最後は殴り合いになったらしいぞ。
จบไปแล้วครั้งก่อนที่ฉันเห็นจูเร กับคนที่ชื่อว่าโรวิน
ジュリエもひどいやつだよな。
เดินผ่านห้องโถงด้วยกันเห็นบอกว่าสองคนนี้ทะเลาะกันในห้องอ่านหนังสือนะแถมยังลงไม้ลงมือกันอีกด้วย จูเรนี่มันแย่จริงๆเลย
あいつが女を殴るなんて、
เขาตบตีผู้หญิงเนี่ยนะ
いやまさか。
คิดไม่ถึงเลยจริงๆ
でもあのルールビーもまともじゃない。
แต่ลูลูวินเอ้ย
いつも口うるさくて男と喧嘩ばっかりだ。
เออ ลูลูวิน
いっつも医務室に行ってる姿を見る。
ก็ใช่ว่าจะไม่ใช่คนปกติอะไรที่ไหนหรอก วันวันเอาแต่พล่ามตีกับพวกผู้ชายไม่หยุด สุดท้ายก็ถูกส่งไปห้องพยาบาล เจอเจ้าหล่อนไปที่นั่นทุกสองสามวันเลยล่ะ
あ？
なあ、
เดี๋ยวก่อน
思ったんだけど。
อย่าบอกนะว่า
まさか
อย่าบอกนะว่าสองคนนั้น
あそこでこっそりデートしてるとでも言うつもりか？
จะแอบเดทกันที่นั่นน่ะ แต่จะคิดยังไงก็ไม่น่าเป็นไปได้ป่ะ
まあ、あの時はルールビーもジュリエをボコボコにしてたらしいし、
รอบนั้นฉันเห็นโรลูวิน อัดจูรีจนน่วมอยู่นะ
さすがに考えすぎか。
พวกเราคิดมากไปเองหรอกว่า จะมีคนที่เคยเกิดปากเกิดเสียงกับจูรีอยู่ด้วย ผู้หญิงคนนั้นได้ชื่อว่าลูลูวิน น่าจะเข้าเข้าออกไปวันอยู่บ่อยๆเหมือนกัน อืมจำไว้แล้วกัน
おい、そこのお嬢ちゃん。
เฮ้ยน้องสาวตรงนั้นเด้อ เรียกฉันเหรอ
そうそう、君だ。
ใช่ใช่เธอนั่นแหละ ฉันอยากจะถามว่าเธอชอบเล่นการ์ดไหม
なあ、カードゲームは好きか？
การ์ดอันนี้น่ะ เกมกลเจ็ดอัจฉริยะ
あれだあれ、七聖召喚ってやつだ。
ที่นี่มีคนเล่นการ์ดด้วยเหรอ
カードゲーム好きって
เจ้าคนชอบเล่นการ์ดพวกนี้
ミントみたいにどこにでも生えてるよな。
ไม่ต้องมีไป ทุกที่ก็เหมือนต้นมิ้นก็ได้มั้ง
何言ってんだ。
พูดอะไรกันเธอเนี่ยที่นี่เล่นเกมกลเจ็ดอัจฉริยะกันตามปกติจะตาย
七聖召喚をやる人がいるのなんて当たり前だろ。
สักตาไหมล่ะ
ほら、一勝負どうだ。
ไม่ละใช้ไม่ต้องไม่ต้องจัดการนะ
そっか、
โอเคงั้นก็ไม่บังคับกันหรอกนะ
まあ無理にとは言わない。
お前、
คุณเอาแต่หาคนเล่นการ์ดอยู่ด้วยที่นี่เหรอแต่ที่นี่เอาไว้ต่อยตีกันนี่นะ
ずっとここでカードゲームの相手を探してるのか？
<laughs> 拳だろうとカードだろうと同じ勝負だ。
มันก็ดีการ์ดก็ดีทั้งหมดก็เป็นการแข่งขันเหมือนกันหมดนั่นแหละไม่ต่างกันหรอก
違いはない。メロピデ要塞にはカードプレイヤーがかなりいてな。
คนเล่นการ์ดในป้องกันเมโลปิเดเยอะจะตายไป ฉันบังเอิญเจอเธอพอดีนะ
たまたま君を見かけて、他の国から来た人ならプレイしたこともあるだろうと思って
พอคิดว่าเธอมาจากประเทศอื่นก็น่าจะเคยเล่นการ์ดมาบ้างเหมือนกัน ก็เลยมาหาเธอดูน่ะ
声をかけたんだ。
อยากคุยกันหน่อยไหมล่ะ
ああ、いいぞ。
อ้าเอาสิ
じゃあ、ここの先輩として何か先輩っぽいところを見せてくれよ。
งั้นในฐานะรุ่นพี่ที่นี่คุณช่วยแสดงออกให้เห็นได้ไหมว่าอย่างเช่นเรื่องราวของที่นี่ให้เด็กใหม่อย่างพวกเราฟังนะ
えー、例えばオイラたちみたいな新入りに感
なんだ、てっきり君たちは情報なんて集め終わったのかと思ったよ。
อะไรกัน ฉันนึกว่าพวกเธอถามมาหมดแล้วซะอีกก็ได้ก็ได้
わかった。
เธอจะเป็นคนเลือกเรื่องคุยหรือให้ฉันเลือกล่ะ
何が聞きたい？
お前が選んでくれ。
คนเลือกก็แล้วกัน
聞いたことのある内容だったら言うから。
ถ้าไหนฟัง ไหนอันไหนเคยฟังแล้วพวกเราจะบอกให้ข้ามเอง
なら、
โอเค
変な噂のことは聞いたことあるか？
งั้นเคยฟังเรื่องฟังเรื่องข่าวลือประหลาดหรือยังเคยแล้ว
じゃあ、隅っこでよく世間話をしている人がいるのは？
งั้นเรื่องแถวมุมกำแพงมักจะมีคนมาคุยกัน ไอ้รู้หรือยังล่ะ หมายถึงคุสโตกับเลลาลาเวลูนเหรอ
そうか、もう会ってるんだな。
ใช่พวกเธอเจอเขาแล้วสิเหรอ
<laughs> あの二人は面白いぞ。
สองคนนั้นตลกดีเหมือนกันนะสนใจไปทั้งทุกเรื่องเมาส์กันทุกเรื่องเลย
何でも気にかけて何でも噂にする。彼らほどしょうもない人は見たことがない。
ฉันไม่เคยเห็นใครวางเท่า วางท่าเอออะไรเนี่ย วางเท่าใครว่าอ๋อใครว่าง ใครว่างเท่าพวกเขาอีกแล้วล่ะผมอ่านเป็นนั่นน่ะ
二人は昔、外でシェフとバーテンダーをしてたそうだ。
ได้ยินมาว่าสมัยตอนอยู่ข้างนอกสองคนนั้นเป็นเชฟระดับบาร์เทนเดอร์นะ
知ってると思うが、バーテンダーはよく客と世間話をする。
เชฟกับบาร์เทนเดอร์เธอก็รู้บาร์เทนเดอร์คุยสัพเพเหระกับลูกค้าบ่อยออกเวลาพวกเชฟไม่ทำอาหารก็ชอบคลุกตัวอยู่ด้วยเช่นกัน
シェフも料理をしない時にはその輪に加わる。
他には何かあるか？
จะมีเรื่องอะไรอีกไหม
あー、そうだな。
เออ น่าจะต้องเอาข่าวกรองสุดสุดลับออกมาแล้วล่ะ
ここはとっておきの情報を公爵が
พวกเธอรู้ไหมว่าก่อนอายุ
昔、ここメロピデ要塞の囚人だったことは知ってるか？
เออเมื่อก่อนดยุคก็เคยเป็นนักโทษในป้อมปราการเมโลปิเดเหมือนกันนะ
え、
เอ๊ะ
そうなのか？
จริงเหรอ
なあ、
จริงอยู่แล้วเมื่อก่อนดยุคก็เคยเป็นหนึ่งในพวกเรา
公爵もかつては俺らの一員だったのさ。罪を犯してここに追放され、
เมื่อเขาเคยทำผิดอะไรเรื่องสักอย่างและถูกในประเทศมาที่ละมั้ง
その後どういうわけかここのトップになった。
แล้วก็มาจบที่การเป็นหัวหน้าของที่นี่แต่อย่างไรก็ไม่รู้
ただの囚人からメロピデ要塞のトップにだなんて、
จากนักโทษธรรมดาไต่เต้าก็เป็นบอสใหญ่ของป้อมปราการเมโลปิเด
正直なところ
บอกตามตรงฉันนับถือเขาอยู่นะ
少しばかり敬服しててね。
จะว่าไปแล้วคุณรู้เรื่องเขตหวงห้ามไหม
禁域？
เขตหวงห้าม
誰かが作った言葉みたいだが、
ฟังดูเหมือนศัพท์ที่ใครสักคนแต่งขึ้นมาเล่นๆเลยไม่เคยได้ยินมาก่อนแฮะ
聞き覚えはないな。誰から聞いたんだ？
คนอื่นบอกพวกเธอมางั้นเหรอ
いろんなとこで聞いたんだけど、
ข่าวลือได้มาจากยินได้ยินมาจากแถวนี้นะ
どれも噂ってだけで。
คนไม่รู้ก็ช่างเถอะ มีข่าวกรองอื่นอีกไหม อย่างอื่นเนาะ
他には、
นึกไม่ออกแล้วฮะไว้คราวหน้ามีเรื่องน่าสนใจแล้วจะคุยกันใหม่แล้วกันนะ
もう思い当たるものはないな。また面白いことがあれば君たちに教えよう。
แต่เธอต้องเล่นการกับฉันเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนนะ
その様子からして
ดูจากท่าทางของเธอแล้วผลการตรวจสอบมีความคืบหน้าสินะ
調査は順調って感じ？
ก็นิดหน่อยแหละ
こういう時は謙遜しないで、
เวลานี้อย่าถ่อมตัวไปเลยนะเดี๋ยวเราไปตรงๆว่าพวกเราสืบข่าวได้เยอะเลยไม่ดีเหรอ
情報をたくさん聞き出せたことを。
<laughs>
ส่งมาเป็นพวกเธอนะ
さすが君たちだね。
งั้นฉันพร้อมที่จะฟังแล้วล่ะ
それまさかそんなことがね。
คือไปถึงเลยจะเป็นแบบนี้
メロピデ要塞の噂を信じちゃいけないみたいだ。
ข่าวลือของป้อมปราการเมโต เมเมโลปิเดเชื่อถือไม่ได้ท่านชายอาจจะหายไปเพราะอาจเจอ
公子様が失踪したのは、おそらくここを離れる方法を見つけたからだ。さすがは執行官。
วิธีหลบหนีออกไปจากที่นี่ก็ได้ สมกับเป็นผู้บริหารเก่งกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลย
想像以上に腕けど、
แต่แค่นี้ยังไม่พอพอที่จะทำให้เอาไปรายงานให้กับท่านพ่อฟังพวกเราจะต้องรู้ให้ได้ว่า
これだけじゃお父様に報告するのには不十分。公子様の行方を知る必要がある。お父様か
ท่านชายไปอยู่ที่ไหน
ら聞いたんだ。
ฉันเคยได้ยินท่านพ่อบอกว่า
講師様は休暇中ではあるけど、
ชาย เหมือนกับเหมือนจะอยู่ในช่วงพักผ่อนวันหยุด
自分の計画を持ってるって。
แต่เขาก็มีแผนของตัวเองเหมือนกัน
今回の失踪が
การหายไปครั้งนี้ก็พูดได้ยากว่าจะเกี่ยวกับจุดประสงค์ส่วนตัวของเขาเหมือนกัน
個人的な目的と関係してる可能性もあるだろうね。
หรือเปล่านะ เรื่องด่วนตอนนี้คือต้องรีบไล่ตามเขาให้ทัน
タルタリアがいなくなった場所は
เสียดายชายใช้หนีถูกน้ำท่วมหมดแล้วพวกเราเลยต้องการหานักว่ายน้ำมืออาชีพไปไล่ตามเขาแหละ
もう水に沈んでた。だからダイビングが得意。
話がそこまで進んでるのなら、
พูดถึงขั้นนี้แล้ว พวกเธอคงไม่ต้องบอกตรงๆ
もう言わなくてもわかるよ。
ฉันก็เข้าใจเดี๋ยวงานนี้ให้ฟรีมิเนตเป็นคนรับผิดชอบก็แล้วกันนะ
この仕事はフレ
うん。で、
ใช่แล้ว แล้วเขาอยู่ไหมล่ะ
あいつは今。
彼は今日仕事で忙しいんだ。
เขากำลังยุ่งอยู่กับงานของวันนี้นะ ถ้ามากระจุกรวมกัน
それに、大人数で集まってると人目を引いてしまう。
หมดคงสะดุดตาเกินไป เดี๋ยววันนี้ฉันจะเป็นคนบอกเขาเอง
後で僕から知らせておくよ。
อืม ฝากด้วยนะ
どういたしまして。
ไม่ต้องเกรงใจไป เมื่อคุยเรื่องเมื่อคุยกันแล้ว
協力すると言った以上、
จ้าจะร่วมมือกัน
僕たちは君を失望させはしないから。
พวกเราก็ไม่มีทางทำให้เธอผิดหวังแน่นอน
それにしても、
แต่พวกเธอสองคนเนี่ยสืบข่าวในพื้นที่ของวอสลี่คนนั้นมาได้เยอะขนาดนี้
あのリオセスリのテリトリーで、よくこれだけの情報を聞き出したものだ。
ฉันนับถือแล้วเนี่ย
ひ
การสืบข่าวถือเป็นเรื่องถนัดของพวกเราเลยล่ะ
オイラたち聞き込みは得意だ。
えー、っと、
ขอคิดก่อนนะ
まずフレミネに同じ道をたどってもらって、
ฟรีมิเนตต้องตามหาเบาะแสของท่านชายไปตามเส้นทางเดิม
講師様、その道を使うには、
แต่ถ้าอยากใช้เส้นทางนั้น
パイプ正常日を狙わなければいけない。
เขาจะเคลื่อนไหวได้อย่างเร็วที่สุด ก็ตอนมาทำความสะอาดท่อในครั้งหน้า
早くてむいかごか。
ซึ่งห่างจากตอนนี้ไปอีกหกวัน
そこからさらにに、さんにちはかかるはずだね。
หลังจากนั้นเขาจะต้องใช้เวลาอีก สองสาม วัน
そこまで計算できるのかよ。
แค่นี้ก็ประเมินเวลาได้แล้วเหรอ
長いこと一緒に仕事してると、
พอทำงานด้วยกันนานเข้า
お互いの実力が分かってくるもんだからね。
พวกเราก็ค่อนข้างจะเข้าใจในความสามารถของอีกฝ่ายแล้วนะ
旅人、
โรเมนจะขอแนะนำว่า
ここのかごにまたここで会おう。
พวกเราควรจะเราค่อยมาเจอกันที่นี่อีกเก้าวันให้หลัง
そうすれば、フレミネの行動に合わせてちょうど合流できるはずだよ。
พอถึงตอนนั้นก็จะมาสมทบกับเฟรมิเนตด้วย เอาสิ
でも一つ、
แต่เป็นเรื่องหนึ่ง
君に頼みたいことがあるんだ。
ฉันต้องรบกวนเธอหน่อยนะ
講師様の調査については結果を待つだけでいいけど、
ตอนนี้การตรวจสอบเรื่องชาย คงต้องรอผลเท่านั้น แต่เรื่องของเขตหวงห้ามยังต้องตรวจสอบต่อไปอีกขั้นหนึ่ง
禁域の方は調査を進める必要が。フレミネは変装が苦手だし、
เฟรมิเนตไม่ค่อยถนัดเรื่องการปลอมตัวเท่าไหร่
リネットも他のエリアで禁域について聞き回ってる。
ลิเนตยังสืบข่าวเรื่องเขตหวงห้ามในพื้นที่อื่น ส่วนต่อจากนี้ฉันจะต้องวางแผนปฏิบัติการให้เฟรมิเนตอีกเพราะงั้นคงต้องฝากเธอด้วยนะ
僕はこれからフレミネのための行動計画を練らなきゃいけない。
なんだ、
เรื่องอะไรล่ะ
難しい
ยากไหมล่ะ
ことな。
簡単とは言えないけど、
ครูบอกว่าง่ายไม่ได้
大丈夫。
แต่ถ้าเป็นพวกเธอแล้วก็ทำได้แน่นอน
君ならできるはずだよ。いい？
ฟังให้ดีนะฉันอยากให้เธอหาข้ออ้างเพื่อแทรกซึมเข้าไปตรวจสอบสภาพแวดล้อมด้านในห้องพยาบาลนะ
君には何かしらの理由を見つけて、医務室に忍び込んでもらいたい。怪しい動きをしてる人たちが、
เธอบอกว่ามีคนต้องสงสัยบางส่วนมักจะไปรวมตัวกันในห้องพยาบาลสินะ
よく医務室に集まるって言ってたでしょ？
ที่น่าจะไปเกี่ยวข้องกับความลับที่พวกเรากำลังตรวจสอบเธอเคยเจอหัวหน้าพยาบาลมาก่อน
あそこには、僕たちが追ってる秘密が隠されてるかもしれない。
อีกฝ่ายน่าจะลดความระแวดระวัง
君は看護師長と面識が医務室の構造や内部の状況をよく調べて、
ที่มีกับพวกเธอพอสมควร ตรวจสอบโครงสร้างของห้องพยาบาล กับสถานการณ์ภายในถ้ามีเบาะแสอะไรก็จำไว้แล้วมาบอกฉันนะ
あらゆる手がかりを頭の中に入れてきてほしい。でも、
แต่ก็ยังส่งเสียงเกินไปละปลอดภัยไว้ก่อน
あまり無茶はしないように。
เข้าใจไหมล่ะ
安全第一でね。
เข้าใจละ จะพยายามนะ
あ、ごめん。
อ่ะ โทษที
いつもの癖でつい、
ฉันชินกับการอะไรพูดเลยพูดเรื่องนี้พวกนี้นะ ฉันก็
妹に言ってるみたいになっちゃったね。
ฉันเหมือนกำลังคุยอยู่กับน้องสาวเลย
ひひ、別に悪いことじゃないって。
ก็ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องแย่อะไรหรอกนะ
そうだろ。
ไม่แน่อาจจะเป็นฝั่งฉันที่เป็นพี่สาวก็ได้นะ
それじゃあ次の行動に移るために
งั้นเราเตรียมตัวกันหน่อย
オイラたちも早速準備するか。
แล้วรีบเคลื่อนไหวกันเถอะ
うん。
อืม
ここで一旦別れよう。
แยกกันตรงนี้ก็แล้วกันนะ อย่าลืมล่ะ เจอกันเก้าวันให้หลังนะระวังตัวด้วยล่ะ
ここのかご、また会うことを忘れないで。
お前はここでじっとしてろ。
เธออยู่นิ่งตรงนี้ก่อนนะแต่ฉันแอบดูเอง
オイラが覗いてくるから。えーっと、どれどれ。
เออด้านในเหมือนจะมีคนอยู่นะ
中に誰かいるみたいだ。
แถมไม่ได้อยู่แค่คนเดียวด้วย
一人じゃないぞ。
ลองฟังกันเถอะว่าพวกเขาคุยอะไรกันอยู่
私は。
ใช่ ฉันคิดว่า โอเค เหรอ
それじゃ。
ช่วย เวลา
よく聞こえない
ฟังไม่ชัดเลยฮะ พวกเราไปอย่างเชิงกันซึ่งหน้าดีกว่าเธอเตรียมตัวพร้อมแล้วพวกเราก็เข้าไปกันเถอะ
な。やっぱり正々堂々真正面から探り。ふ、おい。
เออเออ
だ、誰か
ใครก็ได้ช่วยด้วย
助けてくれ。
เธอไม่สบายน่ะ เมื่อกี้มีเสียงลูมินแหวะน่ะ
え、おい、
เออ
大丈夫か？
ไม่เป็นไรใช่ไหม
まあ、
เอ้ยเป็นไรล่ะไม่ต้องกังวลนะ
どうしたのよ。ほら、慌てず、
ค่อยๆพูด
何があったのか、ゆっくり話して。こいつ、急にお腹が痛い、気持ち悪いって言って、地面に倒れて、そのまま立てなくなって、手足が冷たいし、
จู่ๆเจ้าตัวก็บอกว่าปวดท้องอยากจะอ้วกน่ะจากนั้นก็ล้มแล้วยืนไม่ขึ้นอีกเลยฉันไม่รู้ว่าควรทำยังไงดีน่ะ แขนขาก็เย็นเยียบ
指先もピクピクしてる。
นิ้วมือก็กระตุกสีหน้าก็ยุ่ยย่ำแย่มากเลยน่ะ
それに顔色
คงไม่ได้ติดพิษใช่ไหม
も。見てみるから、
ฉันขอตัวตรวจสอบนะ
まずは横になりましょう。
มานอนตรงนี้ได้เลย เออปวดท้อง
心配しないで。
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ベッドまで無事に連れて行くから。
ฉันจะพาคุณไปส่งที่เตียงผู้ป่วยอย่างปลอดภัยเองตรงนี้
ほら、うちの肩に手を置いて、
อ่ะ จับไหล่ของฉันแล้วค่อยๆเดินนะ
ゆっくり歩いて。うー、
เอ่อ
しっかりしろ。
ทำใจดีเข้าไว้นะ ขอบคุณนะ โทษที
大丈夫。
ไม่เป็นไรคนป่วยไม่ต้องขอโทษหรอกตอนนี้ฉันจะเริ่มทำการตรวจสอบเบื้องต้นให้คุณนะ
患者さんがごめんなんて言わないの。今から簡単な診察を始めるから、
ผ่อนคลายเข้าไว้ล่ะ
力を抜いてね。
ซึกวินหยิบหูฟังทางการแพทย์ออกมาก่อนเริ่มทำการตรวจให้ฉัน หวังว่าร่างกายของฉันจะไม่ได้ปกติจะทำให้เธอสงสัยนะ
うん、
อืม
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
ざっと見たけど、
แต่เบื้องต้นแล้ว
命に別状はないから安心して。
ก็ไม่พบว่าอันตรายถึงชีวิตนะ แต่ความเป็นไปได้ของโรครุนแรงไปหมดแล้วล่ะ
最悪のケースは心配しなくて。え？
เอ๊ะ อ่ะโอเค
そっか。あ、でも。
แต่ว่า
さあ、
เดี๋ยวฉันจะทำการตรวจสอบครั้งต่อไปนะผ่อนคลายหน่อย
続けて診察するね。はい、
หายใจเข้าลึกๆ
リラックスして。深呼。
ซึ่งวินใช้มือคลำบนท้องของฉันไปมา เหมือนว่าจะใช้พลังธาตุด้วย สีหน้าของเธอดูค่อนข้าง ดูค่อยผ่อนคลายลงแล้วล่ะ
うん、
เอาไว้ภายในก็ไม่มีปัญหากดตรงนี้เจ็บไหม
臓器にも大きな損傷はないのよ。
พอโอเคนะ
ここを押す。
แต่ตรงนี้ล่ะ
ここは？
เจ็บนิดหน่อย
ここが痛むはずないのに、
ตามหลักแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่นาแปลกจัง
おかしい。
อย่าแล้ว แสดงเกินเบอร์เหรอเนี่ย
うん。
ตอนนี้ล่ะเจ็บไหม
ここは痛む？
ก็โอเคนะ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ เอ๊ะ
ああ、わかった。
อ่ะ ฉันเข้าใจแล้วล่ะที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
そういうことね。多分、お腹を壊しただけよ。
น่าจะแค่กินของไม่ดีเข้าไปสถานการณ์ก็ไม่รุนแรงเท่าไหร่แค่เวลาเกิดอาการปวดท้องจะจะพิเศษก็เท่านั้นเอง
ひどいものじゃないけど、そのピークが来たせいですごく痛かったのね。お、おお、
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
そうなのか。
โชคดีนะที่ไม่เป็นอะไรมากนะ
うーん。
อืมช่วงนี้มีนักโทษคนอื่นร้องเรียนเหมือนกันว่าอาหารมีปัญหาจะรีบแจ้งไปทางเชฟใหญ่
最近、他の囚人も食事に問題があるって言ってたのよ。
อย่างที่คุณวอสซี่นะ
このことは、とりあえず、
เดี๋ยวนะอาการของคุณไม่รุนแรงเท่าไหร่วันสองวันก็ดีขึ้นเองพักผ่อนที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปเอายามาให้
大事じゃなくてよかった。あまり心配しなくていいからね。あとに、さんにち。ルールビさん、
คุณโรวิน
うちがいない間、この新しい患者さんのことを見ててくれる？
ระหว่างที่ฉันไม่อยู่รบกวนช่วยดูแลผู้ป่วยใหม่ท่านนี้ด้วยนะ
わかりました。
ได้เลย
ああ、
เอ่อหัวหน้าพยาบาลโดดดึกออกไปแล้วล่ะ
看護師長のやつ。
การแทรกซึมเข้ามาในครั้งนี้ราบรื่นกว่าที่คิดโชคดีจังนะต่อจากนี้ในห้องก็เหลืออีกสองคนสินะ เมื่อกี้ซิกวีนเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าโรวิน เป็นหนึ่งในขาประจำของห้องพยาบาลตามข่าวลืองั้นเหรองั้นผู้ชายอยู่ข้างๆน่าจะหมายถึง จูจูรีสินะ
こんにちは。
สวัสดี
気分はどうですか？
ตอนนี้รู้สึกเป็นไงบ้างล่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะจ้องเธอไม่ได้แบบนี้จะทำให้เจ้าตัวสงสัยเอาผู้ชายคนข้างๆนั่นเหมือนจะสังเกตเห็นแล้วแฮะเขาเอาแต่มองฉันอยู่เหมือนกัน
こいつ、お腹がすごく
เขาปวดท้องรุนแรงมากเลยนะเมื่อกี้ตอนมาก็เอาแต่โซเซไปมาฉันเป็นห่วงมากเลยแหละ
痛かったみたいなんだ。ここまでフラフラだったし。
シグウィンさんが問題ないと言ったから、
ถ้าคุณเซวีนบอกไม่เป็นไรก็ไม่ต้องห่วงหรอกนะเขาเป็นพยาบาลที่ดีที่สุดของพวกเราแล้วล่ะ
もう心配しなくて大丈夫ですよ。彼女は。
でも見た感じ、
แต่ถ้าให้ดูแล้วเหมือนคุณซิกวินจะเป็นพยาน
その医療スタッフって、
พยาบาลแค่คนเดียวเนี่ยนะ
あいつ。
ま、確かにそうだな。
ก็จริงแหละนะ
確かにそう？
ก็จริงนะหมายความว่าไง
それは
พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกหรือเปล่า
あくまで表面上の話です。
ฉันไม่ได้ออกปาก แทนป้อมปราการเมโลปิเดหรอกนะ
メロピデ要塞を擁護するつもりはないですけど、
แต่คนที่ถูกขังให้นี่ก็ใช่ว่าจะเป็นพวกที่รอกินข้าวไปวันๆสักหน่อย
ここに閉じ込められている人は全員が無能というわけでは、罪を犯していても、
ถึงบางคนจะบอกว่าถึงบางคนจะถูกขังที่นี่เพราะทำความผิดมาแต่บางส่วนก็มีความรู้ทางการแพทย์บางอย่างนะ
ここにいる人たちの中には医術の心得がいくらかある人もいて、シグウィンさんの代わりに診察を手伝うこともあるんです。
แถมยังช่วยคุณซิกวีนดูอาการให้คนอื่นๆด้วย
わかったわかった。
เออก็ได้ก็ได้
君の言う通りだよ。
ฉันเข้าใจที่เธอพูดมาแล้วล่ะ
ただ、
ฉันก็แค่ไม่เข้าใจว่าทำไม
それをわざわざ患者さんの前で言う必要はないと思うけど、
คุณต้องพูดเรื่องพวกนี้ต่อหน้าคนป่วยด้วย คุณเองก็ป่วยเหมือนกันไม่ใช่หรือไง
君だってまだ体調が良くなってないんだろ。
ดูแจ่มใสเชียวนะ
えーっと、
เออจริงๆด้วย
そ、そうですね。
เออฉันอารมณ์ร้อนไปหน่อยนะ
お前らも体調が悪いのか？
พวกคุณก็ป่วยเหมือนกันเหรอ
ああ、持病でね。
อาการเดิมๆนั่นแหละโรคเรื้อรัง
どれも慢性的な疾患だ。
ฉันมาตรวจตามนัดนะแล้วก็ถือโอกาสมาเอายาที่หัวหน้าพยาบาลจ่ายให้ด้วย
僕は定期的な検診で、ついでに看護師長が処方した薬を受け取る。
ส่วนผู้หญิงคนนี้เนี่ย
医学を少しかじってるからか、
เจ้าหลองคงคิดว่าตัวเองเคยเรียนทางการแพทย์บ้าง
ここの看護師長の右腕になった気でいるのかもな。
เลยสามารถเป็นแขนซ้ายแขนขวาให้หัวหน้าพยาบาลในป้อมปราการเมโลปิเดได้หรอมั้ง
もっと言葉を選んでもらえますか、
เฮ้ยพูดดีๆหน่อยคุณจูเล่
ジュリエ。私が動機をよく起こすのは
อย่าลืมว่าฉันมีอาการใจสั่นบ่อยๆเพราะคุณทั้งนั้นแหละ
あなたのせいだってこと。
あもう、喧嘩しないでくれ。
อย่าทะเลาะกันสิพวกคุณมีอะไรก็ค่อยๆพูดกันนะ
お二人とも。
ความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้ดูย่ำแย่พอสมควรเลยแค่บังเอิญมาเอายาที่ห้องพยาบาลเหมือนกันสินะ สมมติว่าตาสองคนที่ออกไปก่อนแล้วพยาบาลก็ไม่มีจุดน่าสงสัยน่าสงสัยอะไรอีกบนโต๊ะก็มีแค่แฟ้มเวชระเบียนกับกล่องตอนนี้ยังตรวจสอบไม่ได้ เอ๊ะ บนผนังไม่มีอะไรประดับอยู่เลยเดี๋ยวนะตรงนั้นเหมือนมีแผ่นอะไรกั้นอยู่
ああ、も
เอ๊ะ
ういい加減喧嘩はやめろって。
พอแล้วน่าเลิกตีกันได้แล้วยังไงไม่เร็วก็ช้าทุกคนก็ต้องถูกปล่อยไปอยู่ดีนี่นะ
どうせみんなそのうち釈放されるんだから、そんなことで言い争っても。
จะทะเลาะเรื่องพวกนี้ไปเพื่ออะไรกันเล่า
でも。
แต่ว่า
はっ、
ออกไปได้
釈放されるだって。
อีกนานเถอะ
そんなのまだ先の話だ。
เราออกไปแล้วก็ไม่รู้ว่าคนอย่างพวกเราจะมีใช้ชีวิตได้เหมือนกรณีได้อีกหรือเปล่า
それに仮に出たとしても僕たちみ
ในห้องเหมือนจะมีแผ่นเหล็กแผ่นกั้นก็ไม่แปลกหรอกแต่ว่าบางทีคงเป็นสัญชาตญาณของนักผจญภัยละมั้งการมีแผ่นกั้นอยู่แค่ตรงนี้มันแปลกๆหรือเปล่านะ ซ่อนอะไรไว้งั้นเหรอ
こんなくだらない話はここまでにしましょう。
จ้างก็จบประเด็นที่ไร้สาระไปเพียงเท่านี้แหละ
それから
และขอไปพบเจอหน้าคุณที่นี่ไปช่วงหนึ่งด้วยคุณจูดี
しばらくここであなたに会わないことを祈ってます、ジュリエ。
それはこっちのセリフだ、お嬢さん。
เช่นกันคุณผู้หญิง
ちょうど僕も十分休めたところだ。
วันนี้ว่าฉันอยากพักผ่อนเพียงพอแล้วเหมือนกันนะที่นี่เสียงดังหนวกหูชะมัด
ここは騒がしいし、そろそろ戻らせてもらう。
ฉันไปก่อนละ
じゃあな。
ลาก่อน
あいつ、
คนคนนั้นค่อยๆเดินไปจากไปแล้วล่ะ
勝手にそうに出ていったな。
彼はいつもそうなんです。
เขาเป็นแบบนี้ตลอดนั่นแหละ
すみません。
ตอนดีใจที่ทำให้เธอเห็นเรื่องวุ่นวายแบบนี้นะ
こんなみっともないところを見せてしまって。私はルールビー。
ฉันชื่อ ฉันชื่อลูลูวิน
あいつは
ส่วนหมอนั่น
ジュリエ。
ชื่อจูเลีย
あなたたちが
ขอให้พวกเธอไม่ต้องพบเจอคนแบบแบบหมอนั่นนะ
あんな変人の相手をすることがないといいのですが。
お前、
คุณดูเกลียดเขามากเลยนะ
あいつのこと。
当然です。
แง่สิใครจะชอบพวกหญิงยโส
ああいう思い上がっていて、毎日変な研究のことばかり考えてるやつ、
พวก พวกยโสโอหังวันๆน่ะ
誰も好きにならないでしょ。
ที่วันๆเอาแต่วิจัยของพิลึกจากหมอนั่นกันได้ล่ะ
彼の話はやめましょう。
เลิกพูดถึงเขาดีกว่า
私はもうしばらくあなたに付き添います。
ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนพวกเธอเองเดี๋ยวคุณซิสวินก็กลับมาแล้วล่ะ
シグウィンさんはすぐ戻ってくるでしょうし、
พวกเธอต้องรู้สึกดีขึ้นหลังกินยาแน่นอนล่ะ
薬を飲めばきっと良くなりますよ。
ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ
いえ、
ไม่เลยไม่เป็นไรหรอก
大したことじゃあり。
ただいま。
ฉันกลับมาแล้วล่ะ
君たち、ちゃんと休んでた？
พวกคุณได้พักผ่อนกันดีๆไหมเนี่ย
シグウィンさん、
คุณซิสวินลำบากแล้วนะ
お疲れ様です。
ゆっくり休めたかしら。
ได้พักผ่อนกันดีๆไหมล่ะ
ベッドから降りて
คงไม่ได้ลุกขึ้นมาเดินเพ่นพ่านหรอกนะ
走り回ったりしてない？
อ่านี่ยาสำหรับสองวัน
さあ、
ตอนนี้คุณก็กินก่อนเม็ดหนึ่งนะกินเสร็จแล้วค่อยนอนต่อ
ふつかぶんの錠剤よ。いちじを飲んだら。そうだ、ルールビさん、
อ้าวคุณลูลูวินเมื่อกี้ฉันรีบไปหน่อยยังจำเรื่องที่เราคุยกันได้ไหม
さっきは急いで離れちゃったけど、何色の薬を飲めばいいか話したのを
ว่าวันนี้คุณควรกินยาสีอะไรนะ
覚
ええ、
อืม
覚えてますよ。
จำได้สิสีเหลืองนะ
キー。
ก่อนที่พวกเขาก่อนที่พวกเราจะมาพวกเขาคุยเรื่องนี้กันอยู่นะเนี่ย ทำไมฉันไม่เห็นจะจำได้เลย
さあ、
งั้นเหรอเข้าใจแล้วล่ะ
わかった。はい、
นี่เป็นยาของคุณ
これが君の分なのよ。
คืนนี้กินยาเสร็จก็รีบเข้านอนล่ะ
今晩は薬を飲んで早く。
หลับให้เต็มอิ่มนะ
はい。
โอเค
では失礼します。
งั้นขอตัวก่อนนะลูมินขอให้เธอหายไวๆนะ
旅人も早く良くなるといいです。
ขอบคุณนะ
うん、またな。
อ่าไว้เจอกันนะ
旅人よね。
ฉันจะลงประวัติผู้ป่วยนะลูมีนใช่ไหม
カルテを書くから
ขอเช็ครายละเอียดกับเธอหน่อยนะ
いろいろ確認させて。あ、さっきの二人がうるさかったから、
เมื่อกี้สองคนนั้นเสียงดังเกินไปหน่อยนะ ให้เจ้านี้ได้พักผ่อนหน่อยเถอะ
もう少しこいつを休ませてやってくれないか？
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนตอบเอง
ねえ、わかった。
อืมอาการของลูมีนคือปวดท้องและอยากอาเจียนสินะ
症状は腹痛で、
มีการอาการอื่นอีกไหม
吐き気も催してたけど、うーん、
เอ่อ
それ以外には、そう。
ไม่มีแล้วล่ะ งั้นเหรอ
薬を飲む以外に
นอกจากกินยาแล้วต้องระวังเรื่องอื่นอีกไหม
他にして。彼女はもともと健康体だし、
ไม่มีแล้วล่ะ สภาพร่างกายโดยพื้นฐานของลูมีนน่ะไม่เลวเลยล่ะ
薬を飲めばきっとすぐ良くなるはずよ。
กินยาแล้วคงหายได้หายได้มีไม่ช้า
その間は
เหล่านี้ก็กินอาหารที่มีรสอ่อนไปก่อนนะ
軽い食事だけにして
ตอนกลางคืนอย่านอนดึกล่ะ
夜更かししない。任せろ。
เข้าใจละ
オイラが責任を
จะได้จับตาดูเอง
持って見て。
ซึ่งวินกำลังมองฉันอยู่ นอก นอนตามที่เธอบอกก่อนดีกว่า
あれ、
เอ๊ะ
寝るのか。
จะได้แล้วเหรอ
まあいいか。
พักผ่อนหน่อยก็ดีเหมือนกัน
ゆオイラたちいろんなところを旅してきたんだ。
พวกเราเคยเดินทางไปหลายที่แล้วล่ะ อย่าเห็นว่าลูมีนเป็นแบบนั้นเชียวไอ้จริงเขาเขาน่าเชื่อถือที่สุดแล้วล่ะ
あいつはああ見えて誰よりも頼りになるやつなんだよ。そうなのね。
งั้นเหรอ พวกคุณเป็นคู่หูที่สนิทมากเลยทีนะ
じゃあ君たちは最高の仲間同士ってところかしら。
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเดี๋ยวเขาก็หายดีแล้วล่ะ เสียงมันโคตรเบา
心配しないで。お、
ฮะ
起きたのね。
ตื่นแล้วล่ะ
気分はどうだ？
รู้สึกเป็นไงบ้างล่ะเธอหลับไปนานเลยแต่พวกเราก็เฝ้าอยู่ข้างๆตลอดนะ
お前ずいぶんぐっすり寝てたな。オイラたちずっとそばにいたんだぞ。
ดีขึ้นเยอะแล้วล่ะ ขอบคุณมากนะ
そう。
งั้นก็กลับไปอย่างสบายใจแล้วล่ะกินยาตามเวลาแล้วก็กินอาหารรสอ่อนนะ
安心して。もう帰っても大丈夫だから。
อย่าลืมล่ะ
うん、ありがとな、看護師長。お前、
อืม ขอบคุณนะหัวหน้าพยาบาล เธอนี่ยังจะหลับลงอีกนะ
よくあの状況で眠れるよな。
แถมยังพึมพำละเมออะไรไม่รู้ออกมาอีก
寝言まで
ฉันหายใจหายใจคว่ำเกือบตายเนี่ย
つぶやいて。こっちはヒヤヒヤしたんだからな。
ฉันไม่ได้พูดอะไรที่ไม่ควรพูดใช่ไหม
それはなか
ไม่เลย
ったけど、
เธอแต่พูดเพิ่มพูดว่าไพมอนห้ามแย่งปลาย่างของฉันนะ
お前ずーっと、パイモン、焼き魚を取らないで。
หรือไม่ก็วาง Adeptus Temptation
とか、占拠者をそこに置いて。
ลงเดี๋ยวนี้นะ
とか、お前が寝てる
หรือให้เธอนอนก็แต่
間、オイラずーっとあの看護師長と話してたんだけど、
คุย ฉันเอาแต่คุยกับหัวหน้าพยาบาลเขาดูจริงจริงใจอยู่นะ
すごい素直なやつだし、
ในห้องก็ไม่มีอะไรของแล้วแปลกเป็นไปได้ไหมว่าทิศทางการสื่อของเราจะผิดนะ
部屋に怪しいところもなか
เป็นอย่างนั้นเหรอ ทำไมรู้สึกว่ามันมีจุดที่ทำแม่งทำแม่งอยู่นะ แผ่นกั้นบนพื้น แล้วก็คำถามที่ซิกวีนถามลูลูวีน ก่อนที่พวกเขาจะออกจากเข้าห้องพยาบาล คนพวกนั้นคุยเรื่องยากันจริงเหรอ อีกอย่างลูลูวีนกับจูเลีย ทะเลาะกันแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว หรือพวกเขาแค่แสดงละครพวกเราเห็นกันนะ ไพมอนคืออย่างนี้นะ
おお、
โอ้รายละเอียด
よくそんな些細な点に気づけるな。
เธอละเอียดจัง มีจุดน่าสงสัยเล็กๆน้อยๆพวกนี้อยู่อีกแล้วเนี่ย
とりあえず、その情報をリナに伝えよう。
พวกเราต้องส่งข่าวไปให้ลีเน่นะ